สวัสดีครับผมผีเสื้อแดนใต้นะผมนะวันนี้ผมเอาประวัติการชนแบบย่อๆของวัวคู่เอกอีกหนึ่งคู่นะผมนะคู่นี้น่าเล่น่าติดตามอีกหนึ่งคู่เลยนะผมนะชนกันเกือบ1 กิโลนะผมนะชนกันต่อเช้าที่สนามนครตรังนะผมนะใครเล่นวัวมีซอสไอไส้เปิดที่เปิดไว้บังได้ข้ามได้กดไปที่หน้าช่อง TikTok ผีเสื้อเดี๋ยวไปฟังประวัติการชนแบบย่อๆของทางสองตัวกันครับผมตัวที่ตาเน้นอยู่ที่หน้าจอซ้ายมือนี้นะผมนะตัวนี้ชื่อว่าโนแซมซิ่งพรัญชัยหรือว่ามดน้อยนะผมนะตัวนี้ฟอร์มกำลังสดนะผมนะชนมาแล้ว2-3 หนนะผมนะเคยชนะตัวดีชนะข้าวม่วงเบานับที่สนามนาบิลล่าล่าสุดกาเพไม่นะเพแดงลูกตัวตีทุงผู้นะตัวนี้ชนประเภทเต้นเวียนเวียนทิมวัวมีไปลั่งมั่งนะผมนะทิมวัวให้ใจไม่ทันกับผมตัวนี้ชายเข้าเมนปลายยอดทำงานตลอดตังเข้าดีมีปลายยอดจัดจานกับผมตัวนี้ไม่ลืมยอดเลยนะเลี่ยมดีผ่าตัวเป็นผ่าวัวดีกับผมตัวนี้นะรอชมกับผมต่อเช้าอีแจงเกิดได้ไหมรับประกันถึงมือหม้อแน่นอนน้ำพลาดกับผมใครเล่นวัวต่อเช้านะผมนะมีซ้อนไอไส้เปิดที่เปิดไว้บังได้ข้ามได้กดไปที่หน้าช่อง TikTok ผีเสื้อได้เลยครับผมเราไปกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะผมนะตัวที่ท่านเล่นอยู่ที่หน้าจอขวามือนี้นะผมนะตัวนี้ชื่อว่าข้าวงามตระกูลเพชรยศเกียงไกรหรือว่าทันคิมนะผมนะตัวนี้กาชนมาแล้ว2-3 หนเหมือนกันนะผมนะล่าสุดชนะที่สนามน้องบัวใหญ่นะผมนะตัวนี้ชนประเภทโถข้างนักโถข้างผ่าอยู่นับอาเลี่ยมโถดีสุดๆกับผมตัวนี้นะฝีมือเลี่ยมดีนับชนไม่เล่าเล่านับชนละเอียดลูกอ้วนโถน่ากลัวมากครับผมตัวนี้รอชมคู่นี้ถึงมือหม้อแน่นอนใครเล่นวัวนะผมนะมีซ้อนไอไส้เปิดที่เปิดไว้บังได้ข้ามได้กดไปที่หน้าช่อง TikTok ผีเสื้อแล้วกดตรงนี้ได้เลยครับผมที่ผีเสื้อชี้นิ้วอยู่ตอนนี้หรือว่าที่ตอนเล่นที่วงสีแดงอยู่ที่หน้าจอนี้นะผมนะท่านกดเข้าไปได้เลยนะผมนะที่นี่เรื่องต่างชัดเจนแน่นอนครับผมใครเล่นวัวกดเข้าไปเลยเลยครับผม